สวัสดีครับมาพบกับพี่หล่ออีกครั้งนะครับผมวันนี้จะมาเล่นอะไรนะพี่หล่อพาเพก่อนดิพี่หล่อพาเพจะมาเล่น deck หนึ่งนะครับที่น้องขอไว้นั่นคือ deck UA นะครับวันนี้น้องทัชภูมิก็ขอมาว่าเอ้ยพี่หล่อลองเล่น deck UA ให้ดูหน่อยนะครับ ก็จัดไปจัดมาแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงวันนี้ก็จะมาลองเล่นให้ดูนะไปเลยดีกว่าไปดูเลยดีกว่าเก็บแรงเหมือนเดิมนะครับ มา มันต้องใจถึงหน่อยปะโท ลุย ว้าวเจอคิงนะครับ1 2 3ใครก็ไม่รู้ ลุยไปก่อนไปฉุกแพ้อีกนะครับ โอเค ไต้หวันอีกแล้วนะครับ TW ไต้หวันนะครับ สุดโอ้โห มาถึงเปิดด้วยคลิฟฟอร์ดนะครับจะรอดไหมนะครับน้องอันนี้ต้องมาดูกันนะครับ ดูท่าทางแล้ว ต้องบอกว่า โอ้โหต้องดูไปต่อไปของเรานะครับว่าจะจั่วได้อะไรนะครับ หลังค่อนข้างแน่นเลยนะครับ ไอ้จ้า เล่นไม่ได้อีกแล้วครับท่าน โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ต้องผ่านเทอมไปก่อนนะครับตอนนี้มือค่อนข้าง dead นะครับ dead hand มาก สู้ไหวไหมเนี่ย โอเค เขาบวกหนึ่งทุกตานะครับ มีลางสังหรณ์ว่าจะโดนหนักนะครับช็อตนี้อาจจะ ตายหรือเปล่า โอเค เรียบร้อยนะครับเขาก็แซกลงมาแล้วก็ เซอร์เจนเชน เด้งๆนะครับนะตามสูตร โอ้โหเด้งขึ้นมือและตอนนี้ก็ทำลายหลังเรา เฮ้ยอ๋ออยู่ในตา ท่าทางจะโดนหนักนะครับ ถ้าโดนเขาเพนโดลัมได้ก็แทบจะหมดหลอดแล้วเนี่ย แน่นอน แน่นอนนะครับรู้สึกว่าจะโดน ก็ต้องมาดูเอาต่อนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคมาลุย โอ้โห มาเต็มจริงๆนะครับช็อตนี้คลิฟฟอร์ดนะครับแล้วพี่จะรอดไหม ช็อตนี้ 3,600 5,000 โอ้ยตายตายตาย 5,000 6,400 ดูเหมือน ค่อนข้างยากนะครับช็อตนี้ค่อนข้างยากมาก ตีเข้ามา ตีได้ตีเข้ามาครับพี่น้อง นั่นจริงๆได้จั่วตอน end turn อีกนะครับ อีกหนึ่งใบครับที่เขา tribute ลงมาเมื่อสักครู่ โดนหนักเลยครับช็อตนี้ เหลือแค่ 1,600 เองโอ้ ต้องดูที่ใบจั่วต่อไปนะครับว่าจะ รอดหรือเปล่านะครับ โอ้โห น่ะเหมือนรู้เขารู้แล้วแหละครับว่าเราเล่นอะไรเขาก็ไอ้นี้ไปก่อนเลย แม็กซี่ก่อน มาไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องทำนะครับช็อตนี้ โอ้แต่เหลือแค่ 1,600 นี่แบบ ล่อแหลมมากอะแบบไม่ ดูแล้วไม่มีอะไรที่มีประโยชน์กับผมเลย โอเค เพราะทุกใบมันมีหมดแล้วนะครับช็อตนี้ก็ค่อนข้างลำบาก โอเคครับแต่เราจะสู้ ได้ไหมไม่รู้นะครับแต่ดูท่าทางโอ้โห โชคดีหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้นี่มันเน็ตเด็กกิ้งมานี่ว่ามาลุย โชว์นะครับเราเลือกชัปปุยลงมาก่อน ภาพมา แล้วเราก็ แปะฟิลสังหารไปนะครับ จะรอดไหมเนี่ย Special ลงไป แล้วก็ normal ลงไปทีหนึ่ง yes ต้องลุ้นที่ข้างหลังเขาแล้วครับช็อตนี้ อยากวัดจริงๆอยากวัดมากๆเอาเป็น ดังเกอร์แล้วกันมาลองดู โอเค เอาดังเกอร์ลงไปเลย โชว์ ช็อตนี้ ไม่สนแล้วครับ ต้องบวกครับ ตายไหมเนี่ย ดูท่าทางแล้ว เช็คก่อนนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรที่มีประโยชน์เลย อ่ะมา ต่อสู้กับเขาหน่อยสิโชว์ เท่าไหร่ครับช็อตนี้เท่าไหร่ครับ โอ้โหมีคิดนะครับ 1,400 เราก็ต้อง yes ไปครับ ได้ตีอีกทีนะครับ เคลียร์หลังไปก่อนเลยช็อตแรก ปั๊บ ช็อต2นะครับ โชว์ 3,400 ครับ เคลียร์เสาไว้ก่อนครับ ช็อตนี้ขาดนะครับ งั้นก็ต้องเบรก นะ เอา ลงพันไปแล้วเหรอ สเปรย์ไม่ได้เหรอ โอ้ใช้เอฟเฟกไปแล้วนะครับหนึ่งที ไอ้ยะ งั้นก็ต้องเป็น โอ้โหช็อตนี้ เลยไม่ได้เลย ว้าวอีกนิดเดียวเองนะครับ800กะพลาดไปหน่อย โอ้โหช็อตนี้กะพลาดไปจริงๆครับ อ่ะโอเค ลองดูช็อตนี้กะพลาดไปอีกนิดเดียวนะครับเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โอกาส ค่อนข้างโอ้โหเขาจะจั่ว3นะครับ ยอมโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ ยอมทำไมเนี่ย <coughs> โอ้จริงๆแล้วเมื่อกี้เล่นพลาดไปนิดนึงแต่ก็จบลงด้วยแบบนี้แสดงว่าบนมือเขาแทบจะไม่มีเกี่ยวกับคีย์ฟอร์ดเลยน่าจะเป็นพวกกับดักเยอะนะครับ โอเคก็เล่นให้น้องเจ้าภูมิดูนะครับก็ deck UA ก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจก็ลองไปจัดเล่นดูนะครับขำๆสนุกสนุกกันไปนะแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันครั้งหน้าจ้าบ๊ายบาย